เขาพิมพ์กันว่าทัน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 อะคืออะไรทันในตอตอคืออะไรอะคะ
ทันในตอตอก็คือ Thunder Express
ดูท่าทางเหมือนจะดูหนังเยอะ
เออตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อเป็นหัวแถวว่างั้นเถอะ
มาส่งแล้วครับพัสดุมาส่งแล้วครับ
อืม
เซ็นรับด้วยครับค่าส่งขอเป็นหนอนอบแห้งครับไม่เอาเงินครับ
แต่สรุปทันทันในตอตอ
Thunder Thunder Express ส่งใกล้ส่งไกล Thunder Express
ก็คือไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะว่าที่เขาพิมพ์กันว่าทัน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 อะว่าคืออะไร
ทัน ทัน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  ทันใช่ทัน
โอเคขอบคุณค่ะสรุปก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทันคืออะไร
Thunder Thunder Express
ใครรู้อ่ะก็เม้นบอกหน่อยนะ
ทันไงทันไงก็ทันอ่ะทัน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 
อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำและสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ